จับแล้วต้องสัมผัสแล้วต้องลูบนะครับผมลูบคือให้เขาแบบ สบายใจว่าเราจับเขาแล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับผม
จับเฉยๆ
ครับ
<laughs> ป้อนกล้วยด้วย
เอา
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ นี่เราก็กำลังจะฝึกพ่อใหญ่เป่าน้ำมนต์นะคะ ครั้งแรกก็ต้องดึงมือพ่อใหญ่ก่อนนะคะพ่อใหญ่อยากจะหวงมือสักหน่อยนะคะ ไม่ค่อยให้ดึงนะคะ ก็จะจับมือพ่อใหญ่ลงก่อนนะคะ ให้พ่อใหญ่ตักน้ำก่อนนะคะ ดูนะคะ ลูบไว้ดึงไว้นะคะ <laughs> วานแจ็คกอดไว้เลยค่ะพ่อใหญ่จะยกมืออย่างเดียวค่ะพ่อใหญ่
นั่น
ดูนะคะ กอดไว้ก่อนนะคะกอดมือไว้ก่อน เป็นการจับให้คุ้นเคยนะคะ จับมือให้คุ้นเคย
พ่อใหญ่ นั่นเอา พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ นั่น จำ
จับให้พ่อใหญ่ชินนะคะ จับกอดไว้เพราะพ่อใหญ่จะดึงมือออกอย่างเดียวเลย
จำ เอา พ่อใหญ่ จำ พ่อใหญ่จำ จำ ก็ คือก่อนที่จะฝึกอะไรเกี่ยวกับ การเป่าการจับเกี่ยวกับที่ ช้างใช้มือนะครับผมก็ต้อง เราต้องสัมผัสมือเขาให้ได้นะครับผมคือแบบว่า ให้เขายอมให้เราจับแบบ
โดยดี
โดยดีครับแบบสบายใจคือเขาไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะครับคือต้องให้ จับแบบ แบบได้ตลอดนะครับผมพูดง่ายๆเนาะนะครับ ก็คือถ้าจับมือได้แล้วนะครับการฝึกนะครับไม่ว่าจะเป็น เป่าน้ำนะครับผมเก็บของ นะครับหรือ เคาะหัวบายบายนะครับทำอะไรเกี่ยวกับมือนี่จะง่ายนะครับผม
ถ้าจับมือได้
กอดอุ้มก็ได้นะครับผมนะครับถ้าเราสามารถจับได้นะครับผมคือถ้าจับมือได้แล้วนี่คือ
จบ ไปครึ่งหนึ่ง
คือมัน
คือง่ายๆว่าการจับมือเป็นพื้นฐานของท่าหลายๆอย่าง
ครับเป็นพื้นฐานครับก็คือ
เอา
ก็เกินครึ่งครับผมถ้าจับมือได้เกินครึ่งเลยนะครับ
เอา
ได้ 50%เลย
ผมก็คือ ครับ ถ้าจับมือได้ก็สามารถที่จะฝึกอย่างอื่นได้นะครับผม
เอา
นะครับ คือพ่อใหญ่นี่เป็นช้างที่
<laughs>
ถามว่าเคยเข้าโรงเรียนมาไหมเคยนะครับ
เอา
อืม
แต่ แถวกะเหรี่ยงเนาะ
เอาเอา
กะเหรี่ยงหรือแถวภาคเหนือนะครับเขาจะไม่ได้ใช้งาน ช้างแบบเหมือนพวกเรานะครับแบบ
เอาเอา
เก็บของใช้ฝึกใช้แสดงนะครับไม่เหมือนบ้านเรานะครับไม่เหมือนสุรินทร์นะครับบ้านเราสุรินทร์นี่มีการ
เอา
ต้องเก่งนะครับช้างต้องเก่งต้องฝึกให้ได้นะครับผม
ค่ะ
นะครับ
เอาเอา
เก่งนะครับ
คือพ่อใหญ่ก็
ถ้าช้างโตขนาดนี้นะครับ
เอา
ถ้าเป็นครูบาอาจารย์นะครับเขาจะไม่ค่อยอยากฝึกกัน
อื
<laughs> เพราะว่ามันยากนะครับผมมันยากนะ
ม อืม
เอา
ครับถ้าเป็นช้างเล็กๆอย่าง 2-3 ปีนะครับหรือเท่าๆ Khunngein นี่นะครับก็จะฝึกง่ายนะครับ
เอาเอา เอา เอา
อืมค่ะ
มันจะเป็นกับ คือ
พัฒนาการ
พัฒนาการของช้างแต่ละเชือกนะครับผม
ค่ะ
นะครับ
เอาเอา
พ่อใหญ่ก็อย่าหมุนไปไหนพ่อใหญ่
<laughs>
เอา
พ่อใหญ่ไม่ให้จับมือเลยค่ะ
เอาเอาเอา
ล็อก
เอา
ต้องดึงไว้นะคะต้องดึงต้องจับไว้ให้เขา
เอา
ต้องดึงไว้คือจับแล้วต้องสัมผัสแล้วต้องลูบนะครับผม
คุ้นเคย
เอา
ลูบคือให้เขาแบบ
อืม
เอา
สบายใจว่าเราจับเขาแล้วไม่ได้ทำอะไรนะครับผม
เอา
มาจับเฉยๆ
เอา
ครับ
<laughs> ป้อนกล้วยด้วย
ป้อนกล้วยด้วยครับผม
เอาเอา
อืม
ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้ว่างเนาะโควิดไม่ได้ไปไหนนะครับผมก็มีเวลาก็ฝึกวันไหนยุ่งๆก็ไม่ฝึกนะครับผม
ดีดี ดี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 
อืมค่ะ
นะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆทีละท่าสองท่าไปนะครับ พ่อใหญ่ดีพ่อใหญ่
อืม
โอ้ยอย่าให้ลูกหลานยากหลายไหมพ่อใหญ่ไหม
<laughs> ก็ดูเวลาการจับนะคะ ถ้าพ่อใหญ่เริ่มปล่อยมือคือไม่เก่งมือ
ครับจับมือไว้ก่อน
เอาเอา
ก็
นิ่งนิ่งนิ่ง
เอา
จะถึงจะฝึกได้นะคะ
นิ่ง
เอา
นิ่ง
ต้องให้พ่อใหญ่ยอมปล่อยมือแบบสบายๆก่อนนะคะ
พ่อใหญ่
เอา
นิ่ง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 
เอาเอา
<laughs>
พ่อใหญ่
เอา
ก็กา
เอา
รร้องนี่ก็คือการบอกให้ช้างได้รู้นะครับว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้แหละแบบนี้แหละนะ
เอา เอา
อืม
ครับ
เอา
ถ้าเป็นคนเนาะ
เอา
นะครับนี่ก็เป็นภาษาของ
<laughs>
ครูบาอาจารย์ที่เขา
เอา
เคยฝึกเคยสอนกันมานะครับผม
ค่ะ
เอา
ดีดีดี
แรงช้างเขาเยอะนะคะแค่พ่อใหญ่ดึงงวงขึ้นควานแจ็คยังจะคอยไม่อยู่เลยนะคะ
สอนไม่อยู่ครับผมจับปลายครับผมรู้ว่า
แรงเขาเยอะแรงเยอะควาญรักจับปลายไว้
ผมไม่แข็งแรงเท่าควานแจ็ค
เอา
<laughs> ควานแจ็คกอด ควานแจ็คกอด ควาญรักจับไป
เพราะว่า ผมคือพูดง่ายๆเนาะช้างแต่ละเชือกเขาก็ต้อง สนิทกับควานเขานะครับผมมากกว่าเราเนาะถ้าเราไปกอดอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเผื่อเขาไม่พอใจเราทำไงครับ
<laughs>
ก็ต้องให้ควานเขาทำนะครับ
กอดไว้ค่ะกอดไว้
พ่อใหญ่ ดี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 มืออ่อนแล้วครับมืออ่อนแล้วครับ
มือเริ่มอ่อนแล้วใช่ไหม
มืออ่อนแล้วครับมืออ่อนแล้วครับ
ก็คือไม่แข็งนะคะ
พ่อใหญ่มืออ่อนแล้ว ครับฝึกง่ายฝึกง่าย
มือ
จะได้เป็นพระเอกเอา
จะได้เป็นพระเอกแล้วพ่อใหญ่ฝึกง่ายๆ
เวลาไปทัวร์ตามหมู่บ้านนะครับจะให้ยายกอดนะครับ
<laughs>
เดี๋ยววันที่12 สิงหานี่ผมว่าจะพาพ่อใหญ่ไปทำบุญที่วัด
เอา
นะครับยะวึกโพงามนะครับผม
ไปทำบุญด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะ ให้ควานแจ็คฝึกพ่อใหญ่ไอ้ถือตะกร้าก่อนครับผม
อืมค่ะ
นะครับ ฝึกถือตะกร้านะครับพอที่จะ เอาของ ไปถวายเนาะควานแจ็คเนาะ
ครับ
ถวายหลวงตานะครับ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วนี่
<laughs> ที่6ไหม
วันที่6นะครับวันที่12นะครับผมเรามีเวลาอีกหลายวันนะครับ
เอา เอา
เพราะว่าเป็นวันแม่ด้วย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ตะเวยทำไมสวยจังเลยเนี่ยเขาเรียกตะเวยนะเนี่ย
<laughs> ดูหน้าพ่อใหญ่
เนี่ยผมเรียก เนี่ยมือน้อยมือน้อยครับ
นะคะ
มือน้อยพ่อใหญ่นี่นี่ครับมือน้อยน้อย
อ๋อมือน้อย
พ่อใหญ่อย่าไปไหนไปไหนพ่อใหญ่
ๆ <laughs> ต้องกอดไว้ให้พ่อใหญ่ มืออ่อนก่อนเนาะ
ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแม่ๆนะครับผม
พ่อใหญ่
ตื่นเช้ามาพวกเราก็อยู่อย่างนี้แหละครับถ้าได้ฝึกช้างนะครับผม
ดีดีดี ดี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 พ่อใหญ่ดี ขอไปทางพี่นายขอพี่ พอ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 
อ้าว
ต้องจับมือไว้นะคะ
นิ่ง
ไหนดูหน้าพ่อใหญ่หน่อย
เอา
เอาพ่อใหญ่เอา
เอาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จ้าพ่อใหญ่ เอา
เฮ้ย
พ่อใหญ่ นิ่ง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  พ่อใหญ่
<laughs>
รักกันรักกันรักกันนะ
รักกันรักกัน
เอา เอาพ่อใหญ่เฮา
เอา
นี่ค่ะ
เฮาเฮา
ช้างเขาแรงเยอะเขายกนี่สองคนยังจะจับไม่อยู่เลยนะคะ
พ่อใหญ่ เฮาเฮา
กำลังหมุนมือนะคะหมุนมือ
เฮาเฮา เอาพ่อใหญ่เฮาเฮา
ดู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 
เอาพ่อใหญ่ เฮา เอาพ่อใหญ่เฮา
<laughs>
เฮา
จับมือให้เขาขยับให้เขาอ่อนตัวได้นะคะ
เอาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ควาญรักเป็นคนจับที่ปลายมือเขาจะรู้ว่าพ่อใหญ่ตอบสนองแบบไหนนะคะ
พ่อใหญ่
พอพ่อใหญ่ตอบสนองก็จะร้องเออเออเหมือนเขารู้อะค่ะว่าต้องจับแบบไหนตอนฝึกน้องขุนก็จับแบบนี้เหมือนกัน
พ่อใหญ่
เมื่อเขาเริ่มอ่อนมือหรือกระดิกมือก็คือเขาตอบสนองกับเราค่ะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ดีครับ
พ่อใหญ่
<laughs>
พ่อใหญ่
ก็ฝึกแบบนี้ค่ะ ฝึกก็ต้องใช้เวลานะคะ ก็ให้แม่ๆช่วยเอาใจช่วยควาญรักกับควาญแจ็คน้องเอิร์ธด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่พ่อใหญ่สามารถเป่าน้ำกวักมือเคาะหัวได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่
นี่ค่ะพ่อใหญ่ก็จะดึงมือพยายามดึงมือหนีนะคะ จับไว้จับให้พ่อใหญ่หันมือ
ถ้าเขาจะดึงเราเราไม่มีแรงสู้เขาหรอกครับ
ถ้าเขาดึงเราจริงๆนะ
ครับ แต่เขาพูดง่ายๆเขาก็ขืนเราอยู่ครับ
ยังเขายังขัดขืนอยู่นะคะ แต่ก็ค่อยๆจับมันไปเรื่อยๆค่ะ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจพ่อใหญ่ทองคำนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงเราก็คอยติดตามกันตอนต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ